สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สารขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามาดูคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก สปีดนะครับตัวนี้รุ่นนี้ขายดีเลยนะครับด้วยการตกแต่งก็คือว่าดีไซน์ครับผมผมดีไซน์สวยงามอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีไฟ C-clamp ขนาดใหญ่นะครับไฟ C-clamp ตัวนี้โดดเด่นนะครับเมื่อขับตอนกลางวันนะครับเห็นนะครับมีไฟ C-clamp แล้วก็ไฟ แอล อี ดี สามดวงรู้เลยว่าเป็นของรุ่นไหนนะครับก็คือเป็น Ford Ranger นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าตัวนี้นะครับผมก็คือ เป็นกระจังหน้า ฟอร์ด นะครับเป็นทรงแต่งนะครับตรงทรงสไตล์ของ Raptor ชุดด้านล่างตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Y นะครับผมเป็นชุด Y เป็นการแปะครอบเข้าไปนะนะครับเป็นชุด Y ขนาดใหญ่เลยนะครับดีไซน์สวยงามนะครับผมบางทีคนบางคนอาจจะชอบเดิมๆหรืออาจจะไม่ชอบอาชอบแบบแต่งแบบสไตล์นะครับสไตล์ไหนเรามาคุยกันนะครับอยากได้แบบไหนชุด Y มาพร้อมนะครับกับกับโป่งล้อนะครับโป่งล้อตัวนี้จะเป็นขนาดหกนิ้วนะสามารถเลือกได้เล็กกว่านี้ก็ได้ขนาดสี่นิ้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่เลือกโป่งหกนิ้วนะครับให้มันเข้านะครับกับล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมออฟเซ็ตศูนย์นะนะครับจะเป็นลายมาเวลนะครับผมสามารถเลือกได้จะเป็นขีบดำนะครับอย่างนี้ก็ได้ดำล้วนอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นขีบแดงขีบเงินก็ได้เช่นเดียวกันยางตัวนี้นะครับเป็นของดีเซนติไทนะครับผมตัวนี้ซีรีส์ยาง สองหกห้านะครับผมแก้มยางห้าสิบห้านะครับ อาร์ สิบแปดนะเป็นขอบสิบแปดนิ้วทำไมถึงเลือกสิบแปดนิ้วนะครับผมมันจะความนุ่มนวลจะดีกว่านะครับผมยี่สิบนิ้วนะครับผมเพราะตัวนี้เป็น เป็นแม็กนะครับแม็กและยางสวยอยู่แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเป็นยี่สิบนิ้วก็ได้นะครับผมก็คือการซับแรงกระแทกความนุ่มนวลน่ะตัวนี้ดีกว่าอยู่แล้วต้องยกให้เขานะครับของตัวนี้ยืนหนึ่งเลยนะครับมาพร้อมนะครับผมตัวนี้ไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายแต่งนะครับแบบ full option เลยนะครับเป็นไฟท้ายแต่งเพราะปกติของ XLS ตัวนี้จะเป็นไฟโคมแดงนะนะครับผมจะเป็นหลอดไฟไส้จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับแต่คันนี้นะครับจะเป็นไฟ full option เขานะครับเป็นการรมดำนะแล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับฝากระบะท้ายนะครับผมตัวนี้ครอบนะครับกันกระแทก ฟอร์ด ตัวนี้นะครับจะเป็น ฟอร์ด นะครับสีดำนะครับตัดกันจะเป็นสีดำด้านนะ ตัดกันไฟเบรกตรงที่สามนะครับแล้วก็จะมีกล้อง นะครับมีกล้องมองหลังนะครับเวลาเราถอยนะครับมีใส่ชุดครอบนะครับครอบ ไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับของชุดแต่งนี้แล้วก็จะมีนะครับราวหลังคา ด้านบนนะครับก็จะใส่ราวหลังคาให้ด้วยนะราวหลังคาก็สามารถเลือกได้จะเป็นสีบอลนะครับผมหรือจะเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้ใส่คิ้วกันศาสตร์นะครับส่วนภายในตัวนี้นะครับผมก็จะใส่นะครับเป็นเบาะผ้าเบาะหนังให้นะครับผมของเดิมจะเป็นเบาะผ้านะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังอ่ะเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับผมคันนี้ ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็จะตัดนะครับด้วยสีเทานมนะครับด้าน แผงคอนโซลเขานะครับหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้ว หน้าปัดขนาด แปด นิ้ว เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแล้วก็ตัวนี้เบาะผ้านะครับสามารถเลือกได้จะเป็นด้ายแดงนะครับหรือขีบแดงก็ได้นะครับสามารถเลือกได้ รุ่นนี้ได้รับความนิยมนะครับผมเพราะว่านะครับผมแต่งยังไงก็สวยนะครับแต่งเป็นสไตล์ของ Raptor หรือชุดวายแบบนี้ก็ได้ก็สวยเช่นเดียวกันถ้าลูกค้ายังไม่มีไอเดียในการแต่งนะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับจะใส่สกู๊ปฝากระโปรงก็ได้นะครับหรือนะครับจะมีโช้คฝากระโปรงให้นะครับผมให้นะครับผมอยากได้อะไรมาคุยกันนะครับ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรก็ได้หรือโทรมาคุยกันนะครับนะครับถ้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับก็รออยู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะไปถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านได้เลยนะครับผมเพราะลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็ดูจากช่อง YouTube ดูจากช่องออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็โทรสั่งได้เลยทำไมลูกค้าถึงมั่นใจไว้ใจนะครับเพราะเราเคลียร์ทุกประเด็นนะครับผมที่ลูกค้ากังวลนะครับให้ลูกค้าเข้าใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ